ท่านผู้ชมดูจับยาบ้าบ้างครับท่านผู้ชมล่าสุดนี้ไปจับ 100,000 เม็ดเตรียมส่งไปที่จังหวัดเลยนะครับกองบังคับการควบคุมที่ 3 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2102 หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 21 ได้รับแจ้งนะครับว่าจะมีการรับส่งยาเสพติดกันบริเวณต้นแคนใหญ่บ้านหนองปกตินะฮะจึงได้จัดกำลัง2ชุดปฏิบัติการซุ่มเฝ้าตรวจเส้นทางดังกล่าวนะฮะก็คือบ้านแก่งม่วงบ้านหนองปกติถนนเลียบแม่น้ำเหืองหมายเลข 2195 จนกระทั่งเจอมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยวิ่งมา 4 คันนะครับแล้วก็มาวนรถกลับบริเวณต้นแคนใหญ่โอ้โหคือสายแจ้งละเอียดมากบอกว่าต้นแคนใหญ่
โอ้แต่เป็นพิกัดที่แบบชัดเจนเลยนะ
นะฮะ โอ้โห นะฮะพอเอาไปวนเสร็จปั๊บนะฮะก็ขับรถไปทางบ้านฮีกำลังทหารชุดปฏิบัติการที่ตรวจการอยู่เนี่ยก็เลยประสานชุดปฏิบัติการบ้านอาฮีนะครับตั้งจุดตรวจจุดสกัดเมื่อรถมอเตอร์ไซค์คันดังกล่าววิ่งมาถึงบริเวณจุดตรวจหน้าปั๊มพีทีเนี่ยก็กลับรถวิ่งไปทางบ้านหนองปกติบ้านแก่งม่วงนะฮะเมื่อรถวิ่งเข้ามาที่จุดตรวจจุดสกัดเจ้าหน้าที่ก็ส่งสัญญาณให้หยุดรถครับขณะส่งสัญญาณให้หยุดเนี่ยนะฮะแต่คนร้ายก็ฝ่าด่านไปเลยฮะได้อาศัยความชำนาญเส้นทางเร่งความเร็วหลบหนีไปเพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไงฮะคือมันก็ซอกแซกไปง่ายนะครับจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ครับบริเวณบ้านอาฮีนะฮะไปเจอกระสอบวางอยู่บนถนนก็เลยเข้าไปตรวจสอบนะฮะแล้วก็เป็นยาเสพติดประเภทหนึ่งก็คือยาบ้า 16 แพ็คกับอีก 2 มัดอยู่ในกระสอบสีเขียวอยู่ในถุงสะพายสีขาวนะครับหน่วยจึงได้บูรณาการร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอท่าลี่และสภ.โพนทองตรวจยึดของกลางนะครับเป็นยาบ้าเม็ดสีแดงเม็ดสีเขียวยาบ้าทั้งหมดเนี่ย 100,000 เม็ดทางหน่วยก็นำของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.โพนทองเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเท่ากับว่าคนร้ายเนี่ยทิ้งของกลางเอาไว้นี่เป็นช่วงที่พยายามโบกเพื่อที่จะขอตรวจนะฮะเหมือนจะชะลอแต่สุดท้ายนี่
ค่ะ ค่ะ
บิดเร่งเครื่องหนีไปเลยนะฮะก็เอาของกลางไปทิ้งเอาไว้ระหว่างทางนะครับแต่คนร้ายเนี่ยจับไม่ได้นะครับ
ฟึบไปเลย ค่ะ